สาธุนะมามิเทวาติเทวังสัมพุทธังโสติเทสกัง นะมามิอุตมังธัมมัง
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องของพระเรือนสายภูพานนะครับวันนี้ก็โอ้โหจบไปแล้วนะครับสำหรับไตเติ้ลนะครับ นะครับพิธีต่างๆในพิธีปลุกเสกนะครับเหรียญเจ้าสัวพันล้านนะครับของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ แห่งวัดบ้านไร่นะครับอยู่ที่นครราชสีมานะครับรุ่นนี้จัดสร้างโดยคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับโอ้โหเห็นไปนะครับคลิปไตเติ้ลก็ต้องกราบขออนุญาตจากทีมงานเจ้าสัวพันล้านด้วยนะครับเพื่อเอามาเผยแพร่บารมีนะครับในการนำนะครับนำเข้าสู่ การดูคลิปนะครับก็ถือว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับกระแสร้อนแรงมากครับตอนนี้นะครับโอ้โหแต่ละเหรียญแต่ละราคารุ่นเนื้อนี่ถือว่า สุดยอดมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะพา มาลุ้นเนื้อเนาะตัวผมเองก็มีเหรียญลุ้นเนื้อนะครับที่ได้ เตรียมจัดจองมานะครับก็อาจจะไม่ได้มาเยอะนะครับวันนี้ก็ <laughs> เอามาให้ดูแค่2เหรียญนะครับแต่ว่าที่จริงก็ มีทีมงานที่เขาจองไว้เยอะอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ก็ขอเอามาทำคลิปก่อนนะครับวันนี้ก็สัก2เหรียญนะครับท่านใดสนใจที่จะชอบแบบลุ้นเนื้อนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมก็จะทยอยเอามาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับสำหรับ เหรียญรุ่นเจ้าสัวพันล้านนะครับก็นี่ครับเซียนพระชื่อดังเลยนะครับจะสร้างโดยคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับ โดยคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับนี่เลยนะครับ ซีลเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะผมว่าซีลแบบนี้ก็จะ ช่วยป้องกัน การแกะการอะไรต่างๆนะครับเราจะเห็นหลายๆเกจิที่ บางทีมนะครับหัวสายก็จะชอบเอาเปรียบเรานะครับมีการ ขโมยแกะแต่ถ้าซีลแบบนี้แกะไม่ได้แน่นอนครับนี่เลยนะครับ นะเดี๋ยววันนี้จะมาแกะให้ดูสักหนึ่งเหรียญนะครับเพราะว่าอีกเหรียญหนึ่งก็เตรียมไว้แบ่งนะครับ เพื่อที่จะได้แบ่งให้กับ ลูกค้านะครับลูกค้าหรือว่าท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับเจ้าสัวพันล้านนะครับของหลวงพ่อทองรุ่นนี้น่าจะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับผมก็จะ พยายามหาเนื้ออื่นมาด้วยนะครับตอนนี้ก็ลุ้นๆอยู่ <laughs> ว่าจะไปหาเนื้อเงินมาอยู่แต่ว่าไม่รู้จะสู้ราคาได้ไหมเพราะตอนนี้ราคาแรงเหลือเกินนะครับก็เตรียมมาดูนะครับสำหรับเจ้าสัวพันล้านนะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าท่านใดเช่าไม่เพียงแค่นั้นนะครับ นี่เลยนะครับนี่เลย นะครับสำหรับรายการที่8นะครับรายการที่8นี่นะครับลุ้นโชคนะครับ เนื้อฉนวนลงยา3สีนะครับก็คือขอบเขียวใช่ไหมครับพื้นแดงลงยาจีวรนี่นะครับ เขามีให้ลุ้นโชคด้วยนะครับ ก็คือให้ตรงกับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนื้อนี้จะสร้างแค่ 5,000 เหรียญ นะครับ 5,000 เหรียญนะลุ้นโชคนะพี่ๆนะใครได้เนื้อนี้อย่าเพิ่งแบ่งออกนะผมบอกก่อนนะเอาไว้ลุ้นโชคก่อนนะครับนี่เลยนะครับเลขท้าย3ตัวนะครับ ที่ตรงกัน3หลักกับสลากกินแบ่งงวดวันที่16กรกฎาคม นะงวด วันนี้ที่ผมทำคลิปนี้ยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงวันที่16กรกฎาคมนะครับเช่นนี่รางวัลที่1เลขที่ออก 100 023เอาเลขแค่เลขท้าย3ตัวก็คือ023ใช่ไหมครับดังนั้นคนที่จะได้รับรางวัลเลขนี้จะมีทั้งหมด5คนเพราะเหรียญมันมี 5,000 เหรียญมันจะมี023 1023 2023 3023และ4023 5023จะไม่มีนะพี่นะเพราะมันสิ้นสุดที่ 5,000 เหรียญมันมีหมายเลขกำกับไว้อยู่ว่าถึงเลข 5,000 นะครับสำหรับเนื้อนี้นะ เนื้อฉนวนลงยา3สีใครที่มีนะครับแบบนี้นะครับเก็บไว้เลยนะพี่นะลุ้นอีกนะครับลุ้นรางวัลอีกนะครับเขาน่าจะลุ้นเนื้อทองคำหรือเปล่านะ พี่นะนี่ครับลุ้นรับเหรียญเนื้อทองคำแท้นี่เลยนะครับดังนั้นใครที่ได้เนื้อตรงนี้นะครับฝากเลยนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับอย่าพึ่ง <laughs> แบ่งออกนะครับเก็บไว้ก่อนนะไม่แน่เราอาจจะได้เนื้อทองคำอีกหนึ่งเหรียญนะครับแต่ละไม่ใช่เลขไอ้023นะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะพี่นะเราต้องไปดูวันงวดของวันนั้นว่าสลากกินแบ่งเลขท้าย3ตัวจะออกอะไรนะครับก็น่าจะมี5ท่านนะครับที่โชคดีนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันกับผมเลยเนาะว่าโอ้จะมีโอกาสได้กับเขาไหมเนาะลุ้นเนื้อทองคำนะครับ มาดูเลยนะครับ เรามาดูกันเลยเอาผมแกะแค่เหรียญเดียวนะวันนี้ ชั่งดูก่อนนะ อ่ะเอาเหรียญนี้ก็แล้วกันนะครับ เหรียญนี้ก็แล้วกันแกะยังไงเนาะ นะครับเหรียญนี้ก็แล้วกันเอา หุ้มไว้ค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เรามาลุ้นพร้อมกันนะครับผมก็ไม่รู้จะได้เนื้ออะไรนะพี่นะ ก็ลุ้นๆนะครับนี่เลยนะครับ ครับนี่นะครับลุ้นไปพร้อมกันนะครับมี นี่เลยนะครับหรือว่าท่านใดสนใจแบบลุ้นเนื้อนะครับผมก็จะทยอยเอามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ หัวสายก็กำลังส่งมาให้อีกนะครับส่งมาให้เพิ่มแต่ว่า อันนี้พอดีได้กับ พี่ชายมานะครับ แกะยากมากครับโอเคแกะออกแล้วนะครับ ลุ้นเนื้อพร้อมกันนะครับ ถ้าได้เนื้อชนวนเหมือนเมื่อกี้นี่สุดยอดเลยนะ <laughs> อันนี้เป็น ฟองน้ำนะครับฟองน้ำกันกระแทกนะครับกันเหรียญกระแทกกับกล่องกับอะไรนะครับ ป้องกันจมูกแล้วก็อย่าพึ่งไม่ ให้ดูนะครับปึ๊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 บ โอ้โหพี่ได้เนื้อตัวนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นเนื้ออะไรเนาะตัวนี้นี่เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ โอ้โหนี่นะครับ เจ้าสัวพันล้านนะครับพี่ สวยๆนะครับมันจะสะท้อนแสงไฟนิดนึงนะพี่นะ สะท้อนแสงไฟนิดนึงนะครับเราดูด้านหลังครับได้เลขอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ เผื่อได้เลขสวยๆนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ อ๋อ3829นะพี่นะ3829นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับโอ้โหสวยๆนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้น่าจะราคาแรงเลยนะครับผมดูแล้วนะครับราคาน่าจะแรงเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า นี่นะครับด้านล่างนะครับ โอ้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณ จตุโลกบาลนะครับหน้าเกรงขามแล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์ทั้งปวงนะครับสำหรับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับตรงนี้นะ นี่นะครับก็จะมีลายกระหนกลายอะไรโอ้โหคมๆเลยนะพี่นะยังอยู่ในซีนเดิมนะครับยังไม่ตัดนะครับ นี่นะครับใบหน้าต่างๆนี้แกะได้ เหมือนเหรียญมีชีวิตเลยนะครับตัวนี้เลยนะครับเหมือนเหรียญมีชีวิตเลยนะครับ จมูกนี้โอ้โหไม่โดนนะครับนี่ครับไม่มีโดนครับ คมๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ดูยันครับ เจ้าสัวพันล้านดูยันครับดูความเข้มขลังนะ โอ้นี่นะครับด้านหลังนี้นะครับจะเป็นการวางอักขระ16ตัวนะครับยัน พระพุทธเจ้า16พระองค์นะครับนี่เลยนะครับ ยันพระพุทธเจ้า16พระองค์นะครับ ในรูปแบบของเป็นดวงพระอาทิตย์นะครับจรัสแสงรัศมี4ทิศนะครับ ปั๊มนูนนะครับปั๊มนูนล้อมยันเป็นบริวารนะครับโอ้โหนี่นะครับนี่คือความหมายของยันตัวนี้เลยนะครับดังนั้นก็สวยๆนะครับวันนี้ที่เอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับรับชมกันสำหรับเจ้าสัวพันล้านนะครับ ก็ ตัวนี้น่าจะเป็นเนื้ออะไรเนาะตัวนี้ น่าจะเป็นทองทิพย์หรือเปล่านะ ครับ ตัวนี้นะครับก็ เดี๋ยวก็จะมีใบรายการนะครับผมมีใบรายการอยู่นะครับ ผมมีใบรายการนะแต่เนื่องจากตัวนี้เป็นรายการลุ้นโชคเนาะ น่าจะเป็นสัตตะหรือว่าทองทิพย์นะครับนี่แหละครับมีหน้ากากเดี๋ยวผมขอไปดูคลิปแต่คงมีเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาอีกแล้วนะครับน่าจะมีหลายๆเนื้อเลยนะครับผมน่าจะเช่า มาอีกเพิ่มอยู่แล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับเจ้าสัวพันล้านของหลวงพ่อทองนะครับตรงนี้ก็ เก็บไว้ตรงนี้เลยนะครับสวยๆนะครับและอีกหนึ่งลุ้นนะครับหรือท่านใดสนใจ รับไปทั้งสองเลยก็ได้นะครับตัวนี้ก็เอามาฝากพี่ๆรับชมกันนะครับสำหรับเจ้าสัวพันล้านนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับแบบลุ้นเนื้อนะครับ เดี๋ยวก็จะเอามาเรื่อยๆนะครับคงรับมาเรื่อยๆจากหัวสายหัวศูนย์ที่เป็นลูกขายของเขานะครับตัวนี้ก็เอามาฝากพี่ๆทุกคนนะครับก็อย่าลืมนะครับ เก็บเหรียญแท้และทันนะครับรุ่นนี้อาจจะเป็นพระหลักของหลวงพ่อทองเลยก็ว่าได้นะครับตอนนี้หลวงพ่อทองก็เริ่มชื่อเสียงนะครับก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นท่านใดสนใจก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับแอดไลน์หรือโทรมาก็ได้นะครับตามนี้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของน้องในวันนี้ขอให้ทุกคนนะครับพี่ๆทุกคนร่ำๆรวยๆทุกคนครับสวัสดีครับ